ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
โลกเหรอฮะ มาถล่มหนุมาน
เขาคือเขาก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาเหมือนคุณเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีลีลาเหลือร้ายเหลือร้ายกว่าคุณเยอะเลยล่ะค่ะและตอนนี้นะคะเขาก็กำลังมีอัลบั้มใหม่ของเขาด้วย
อ๋อ อ๋อ กับอัลบั้มท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐานจุดสามยอดรักสลักใจนะครับวันนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านผู้ชมคะที่เราพูดถึงนี่คือคุณเออนันต์บุญนาคนะคะอิตานีลากไปรายการลูกทุ่งยิ่งพูดยิ่งยุ่งกันใหญ่เอาเป็นว่าเราไปชมสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับคุณเออนันต์บุญนาคกันก่อนดีกว่านะคะ
ทัพบกทัพเรือตำรวจ
อนันต์บุญนาคนักร้องคนใหม่ล่าสุดของวงการที่ได้ประกาศขออภัยในความไม่สะดวกให้แก่บรรดาศิลปินทั้งหลายแหมที่อาจจะไปสร้างกระแสความแรงให้กระทบกระเทือนได้ซึ่งจะมาแรงขนาดไหนนั้นเราก็ต้องติดตามฟังนายอนันต์เขาพูดคุยถึงผลงานเพลงของตัวเขาเองกันดีกว่านะครับ
เหลือเกินถ้าเทียบกับเรา อีกวงเรนบงเรนโบ
หลงตัวเองก็คือคิดว่าคนอื่นเนี่ยอย่างศิลปินคนอื่นเนี่ยในเพลงก็จะเอาศิลปินคนอื่นมาเปรียบเทียบนะครับว่าเอออย่างบึกก็ยังเท่ไม่พอเงี้ยอลิสมันก็ตัวดำเหลือเกินถ้าเทียบกับเราในเพลงก็จะร้องอย่างนี้นะครับแล้วจะว่าตัวเองน่ะดีว่าร้องดีกว่านู้นดีกว่าแต่สรุปแล้วในเพลงก็คือ ท้ายของเพลงก็จะบอกว่า มันไม่ใช่มันไม่ใช่ผมคนอื่นเนี่ย เขาปิ๊งเป็นคนอื่นบอกว่าแฟนเพลงเนี่ยเขาก็ปิ๊งคนนู้นคนนี้อยู่แล้วแต่ที่ผมร้องมานี่มันไม่ใช่เลย มันจะกลายเป็น มันก็โดนในท้ายเพลงมันโดนด่ายังไงไม่รู้รู้สึกมันตะหงิดตะหงิด เพลงล้างใจนี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะครับในเนื้อหาของเพลงนั้นก็จะพูดถึง ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอกหักมาจากผู้ชายอีกคนหนึ่ง นะครับเสียใจมากแล้วผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> ที่ก็ไปช่วยปลอบประโลมผู้หญิงคนนั้น
ไม่มีสัญญาไม่มีอะไร
เพลงอะไรก็ได้เนี่ยนะครับคุณพิสุทธิ์เป็นคนแต่งนะครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็ส่วนเนื้อหาสาระของเพลงนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวของสมัยใหม่ในสังคมปัจจุบันนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเอาไว้ฟังกันดีกว่ารอฟังกันรับรองว่าต้องเพราะแน่นอนนะ
ขออภัยในความไม่สะดวกอัลบั้มงานเพลงชุดหนึ่งที่เราขอแนะนำให้กับคนฟังเพลงที่ต้องการหลีกหนีความซ้ำซากแต่ต้องการความแปลกใหม่สนุกสนานไม่ซีเรียสกับชีวิตและมีสาระที่แฝงไปกับผู้ชายอารมณ์สนุกสนุกคนนี้อนันต์บุญนาค
ฝันวันหนึ่งว่าเรานั้นอาจจะมีคนเข้ามาสนใจ
แหมท่านผู้ชมก็ได้รู้จักชายในดวงใจของหนูแหม่มไปแล้วนะคะทีนี้ก็อยากจะฟังเพลงที่เขาร้องบ้างอ้อได้ข่าวว่าแฟนเพลงแถบกัดมันดุนะคะขอเพลงกันมาเพียบเลยล่ะค่ะ
กัดมันดูไม่มีแฟนเพลงแล้วเครื่องบินก็
ทำไมอะ แหมหลงตัวเองอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขาได้ยินเราพูดถึงความโด่งดังของเขาแล้วเนี่ยเราจะเห็นอาการหลงตัวเองเขาแบบพิสดารนะ
พิสดารมากขึ้นผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงอยากเห็นเหมือนกันนะครับเป็นอาการที่ชมแล้วสถานไส้อั่วนะครับ ไส้ไส้ไส้อั่วไส้อั่วพี่นั่นแหละนะฮะเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ
ไส้อั่วใคร ค่ะ
บอกใค เขารู้ไว้ว่าฉันอีกคนที่น่าจะดัง เล่นบงเล่นโบ พี่กี้พี่เขาคืมก็งานงานพี่กี้หน้าเป็นสิวด้วย
ไม่ว่าพี่กี้ได้ไงมาใช้ฉันถือไม้ให้เนี่ยยังมาว่าพี่กี้เหรอทุเรศแล้วเนี่ย
คืออยากจะพี่ให้เข้าใจนิดนึงว่าศิลปินคนหนึ่งซึ่งแบบไต่เต้าจากนักร้องเล็กๆค่าตัว ยี่สิบ บาทนะฮะขึ้นสู่
โอ้
อันดับความยอดนิยมเป็นคู่แข่งของอัลบั้มหลงตัวเอง ฮะเขาคือ เอ็งอุดมทางสิเวลาหลงติดยาเสียอนาคต
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นก็ได้ท่านผู้ชมคะรู้สึกว่าอาการของเอ๋งนี่จะแย่แล้วนะคะต้องพึ่งศรีธัญญาแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าเราไปชมข่าวบันเทิงกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาอะไรนี่เผื่อว่าข่าวบันเทิงเนี่ยจะช่วยให้อาการของน้องเอ๋งดีขึ้นนะคะ